ท้องแค่ท้องอ่ะเนาะเย่นี้เราถูมายตาลอยห้าสี่สามสองเป็นยังไงมันหนาวสั่นปวดท้องดินทุลังทุลายเลยจ้ะอาจารย์นี่มันการผีปอบเข้าเนี่ยวะผีปอบโอ้โล,กอลกอูกลูกเอามี้จี้เป็นี่หมอเลยรอ้อ

แล้วอ yeah, uh, ันนั้นยิก็มองยิ่งแล้วครับ